สวัสดีครับ เช้าวันเสาร์ เช้าวันเสาร์ที่ เจ็ดนะครับ เช้าวันเสาร์ที่เจ็ด บรรยากาศ โอ้ เขาเจ้าเก็บป้ายหาเสียงหมดแล้วตอนนี้ นำข้างทางนำหยังบ่มีจักอันเลย สวัสดีครับ ทักทายครับผม พี่น้อง ตอนเช้าๆ มื้อนี้วันเสาร์ วันเสาร์ก็เงียบอยู่ <laughs> บรรยากาศก็เย็นดีจักหน่อยอยู่พี่น้อง บ่ทัน อ่า บ่ทันแดดออกปานใด มาแต่เช้าๆคือเก่าคือเดิม มาตั้งร้านคือเก่าล่ะครับผม ทำมาหากินกันไปเนาะ แต่ละอาชีพมันก็บ่คือกัน บางคนก็ไปเฮ็ดงานโรงงานเป็น เอ่อ บางคนก็ไปขายของของเจ้าของ บางคนก็ไปเฮ็ดงานบริษัท มันก็ธรรมดา ต่างคนต่างสู้กันไปแหล้วพี่น้อง ต่างคนต่างมีวิถีทางของเจ้าของ แต่ว่าเราก็ทำมาหากินกันซุคนเนาะ บ่ได้เฮ็ดบ่ได้สร้างก็บ่มี อืม คือจั่งตาหน่อยนี่ล่ะ แต่ว่าตาหน่อยดีแหน่ อยู่บ้านก็หารายได้เนาะ สิอยู่ซื่อซื่อมันก็คือว่าหั้นล่ะ มันต้องกินต้องใช้ <laughs> มันต้องกินต้องใช้ของทุกอย่างมันก็ต้องใช้เงินเนาะ เงินมันเป็นปัจจัย อืม ปัจจัยหลัก อืม เงินมันสำคัญ ต้องหา เดี๋ยวสิว่า โอ๊ย เว้าแต่เรื่องเงิน มันบ่มีความสุข อืม แม่นอยู่ครับผม แต่ว่าเงินน่ะทำให้มีความสุข อืม ถ้าเราบ่มาขายของ ถ้าเราบ่มาทำมาหากิน เราก็สิบ่มีแนวกิน อืม บ่มีซื้อน้ำปูน้ำปลา ผงนัวผงหยังครับผม ถึงเราอยู่บ้านนอก ค่าใช้จ่ายมันอาจสิบ่ เอ่อ แพงเท่าในเมืองมันก็ เราหาเงินได้สามสี่ร้อยนี่ก็ถือว่าดีเดะพี่น้อง ได้เงิน ได้เงินซุมื้อ อืม มื้อใดเราหยุดเราก็ขาดรายได้นะ เพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดงานบริษัทเนาะ ถ้าเราเฮ็ดงานบริษัทจั่งซี้มันก็ มันก็มีลา ลากิจ ลาพักร้อน ลานี่เนาะ เดือนหนึ่งเราก็ลาได้ เดือนหนึ่งเราก็มีหยุด เอ่อ เดือนหนึ่งก็หยุดสี่มื้อพู้นเนาะ อืม มันก็ดีอย่าง แต่ว่าก็บ่ บ่ บ่อิสระอะแหม แต่ว่าเรามาขายของซี้มันก็อิสระ อืม ก็มาทักทายพี่น้องซื่อดอก ท่าห่อข้าวกับแพรวา มี มื้อนี้อยากกินปลาทู ให้แพรวาผัดปลา ผัด อ่า พริกแกงปลาทู <laughs> สิผัดมาเป็นจั่งใด จักสิเฮ็ดหยังกินมีปลาทูหลายตัวแหมพี่น้อง ผัก แสบท้องหิวข้าว กินท่า แต่ละมื้อก็อยู่จั่งซี้แหล้วพี่น้อง มาแต่เช้า แต่เช้าฮอดค่ำ ตื่นเช้ามาตาหน่อยก็อยากมาโลดเดะ อยากมาขายของ เป็น มันติด มันติดแล้วแหม สั่วเพิ่นสิเฮ็ดงานบ้านแล้ว แปลว่า เพราะว่ามื้อนี้วันเสาร์พร้อม นี่นี่ อ่า เพิ่นก็หยุดโรงเรียน สั่วเพิ่นสิจัดการนี่นี่ <laughs> หาข้าวหาน้ำให้ลูกกิน ก็คือว่าล่ะเนาะ ผู้ใดบ่เป็นแม่บ้านบ่รู้เดะว่า มัน มันก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาเนาะ ลางคนผู้ชายเพิ่น เอ่อ ไปเฮ็ดงานจั่งซี้เพิ่นว่าเมียอยู่บ้านสบาย อืม ลองเปลี่ยนกันกับเมียเบิ่งก็ได้พี่น้อง เมียอยู่บ้านนี่ โอ้ย เฮ็ดงานหลายอย่าง แต่ว่าตาน้อยกลับไปตาน้อยก็ช่วย ช่วยแพรวา ช่วยเก็บ ช่วยกวาด ลางเที่ย ลางเที่ย อ่า พวกเลายัดไส้กรอกแม่นบ่ล่ะ เลายัดไส้กรอกพวกกะละมัง พวกถ้วย พวกอุปกรณ์ของเพิ่นมันก็นั่นเนาะ เลาก็เมื่อย ตาน้อยก็ไปช่วยล้างครับผม ทำความสะอาดบ้าน ตื่นเช้ามาก็เตรียมของ ตาน้อยก็เตรียมของเตรียมหยังแต่เช้าเช้าพู้นล่ะ ถูบ้าน ถูหน้าบ้าน ถูหน้าบ้าน หน้าบ้านหม้องนั่งเล่นแหม ถูหน้าบ้าน ทำความสะอาดหน้าบ้าน ต้องเฮ็ดซุมื้อ ให้ ให้มันบ่มีฝุ่นแหม ช่วงนี้มัน เอ่อ มันหน้าแล้งเนาะพี่น้อง หน้า หน้าลม หน้านี่ บางเทื่อก็มีลมพัดขี้ฝุ่นขี้หยังแหม ถ้าเราบ่ปัดบ่กวาดบ่ถูซุมื้อมันก็มีขี้ฝุ่น มีขี้ฝุ่นเกอะกัง ทำให้บ้านเราบ่ดูสะอาด ตาหน่อยถูซุมื้อ ปัดกวาดซุมื้อครับผม ยามมื้อแลงกลับไปก็รดน้ำต้นไม้ เพราะว่าหน้าแล้งมันต้อง บ้านตาหน่อยมันบ่ มันบ่มีน้ำประปาเนาะ ก็เปิดใส่ถังแล้วก็หิ้ว หิ้วใส่ หิ้วใส่ หิ้วใส่คุมารดครับผม ก็มันก็อาจสินั่นแหน่ แต่ว่าก็รดซุมื้อ ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวันของเจ้าของ เพื่อมันสิเกิดความเคยชิน ให้มันชินไว้ ตื่นตอนเช้ามาเตรียมตัวขายของ เตรียมอุปกรณ์ขายของ แล้วก็ไปทำความสะอาดหน้าบ้าน อาบน้ำ นั่นล่ะ ก็จั่งออกมาครับผม ออกมาก็หกโมงกว่า หกโมงกว่า ถ้าเจ็ดโมงนี่ถือว่าสายครับผม ตาหน่อย เอ้า โทรศัพท์ตาหน่อยคือพิบพับพิบพับ อืม ให้มันก่อนเจ็ดโมงมาเปิดร้าน คันซั้นลูกค้ามันสิบ่ทันลูกค้า ลูกค้าบ้านเรามันตื่นแต่เช้าครับ ลูกค้าบ้านเราตื่นแต่เช้า เพิ่นก็ต้องรีบไปในเมือง จั่งมื้อนี้วันเสาร์อาจสิตื่นสายแหน่ <laughs> โอเคครับ ไปก่อน สวัสดีครับ